การบริหารงาน 4 ฝ่ายของโรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรือง ได้รับแนวทางจาก 3 ฝ่าย ได้แก่ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาศรีบุญเรือง 3 คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรือง และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรือง หลักการในการจัดการหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรืองนั้น ยึดตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 และปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล และเป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งร่างกาย ความรู้คู่คุณธรรม มีความเป็นผู้นำของสังคม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีทักษะในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี พัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ และเตรียมความพร้อมให้เข้ากับศตวรรษที่ 21 ในการวางแผนปฏิบัติการประจำปีนั้น ทางโรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรือง ได้มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ด้วยกระบวนการ SWOT Analysis โดยแยกเป็นปัจจัยภายในและภายนอก ดังนี้ โรงเรียนมีจุดแข็งในด้านการกำหนดนโยบาย ความหลากหลายในการจัดทำหลักสูตร บุคลากรมีความรู้ความสามารถเหมาะกับการปฏิบัติงานตามหน้าที่ สามารถระดมทรัพยากรในการสนับสนุนการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ ส่วนในด้านจุดอ่อนของโรงเรียนนั้น ได้แก่ สื่อเทคโนโลยีอุปกรณ์ยังไม่เพียงพอในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน งบประมาณในการจัดกิจกรรม ห้องปฏิบัติการในการจัดการเรียนการสอนไม่เพียงพอ และภาระงานที่หลากหลายทำให้ขาดความชัดเจนในการปฏิบัติงาน ในด้านโอกาสนั้น โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และชุมชนในท้องถิ่น พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ส่วนอุปสรรคของโรงเรียนนั้นได้แก่การปรับเปลี่ยนนโยบายของกระทรวงบ่อยครั้ง ปัญหาเศรษฐกิจ และโรคระบาด ในการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษานั้น โรงเรียนเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้ตรงต่อความต้องการของผู้รับบริการ ในการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรืองนั้น ได้คำนึงถึงสภาพแวดล้อมบริบทของชุมชน ศักยภาพของโรงเรียน กำหนดจุดประสงค์ของหลักสูตร กำหนดเนื้อหาสาระ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามเนื้อหาสาระที่โรงเรียนกำหนดและสรุปผลประเมิน โรงเรียนมีกระบวนการในการพัฒนาหลักสูตรดังนี้ ในขั้นตอนแรกทำการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน แล้วจึงกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร เลือกจัดเนื้อหาสาระและประสบการณ์ และวิธีการในการประเมินผล ตรวจสอบคุณภาพของหลักสูตรแล้วจึงนำไปใช้ ประเมินผลการใช้หลักสูตรแล้วจึงนำไปปรับปรุงต่อไป โรงเรียนได้พัฒนาบุคลากร ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมเชิงรุกในการจัดการเรียนการสอนหรือ Active Learning ด้วยการสนับสนุนให้เข้าอบรม ตามที่หน่วยงานต่างๆ ได้จัดขึ้น พร้อมทั้งมีการทำกระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาการสอนของครูในโรงเรียนอีกด้วย โรงเรียนมีกระบวนการในการจัดทำแผนนิเทศภายใน โดยผู้อำนวยการเป็นผู้ประเมินการนำหลักสูตรไปใช้ เพื่อหาจุดบกพร่องและความเหมาะสมของหลักสูตร มีการสรุปและรายงานผลไปยังต้นสังกัด นอกจากนี้ยังมีการจัดแหล่งเรียนรู้และการจัดหาวิทยากรเพื่อมาฝึกประสบการณ์ให้กับผู้เรียน พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรือง ได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไซต์ พร้อมทั้งมีมาตรการและแผนรับมือในการระบาดของโรค ตามแผนเผชิญเหตุที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้น โรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรืองได้มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือ PA ทุกคน มีการจัดเก็บข้อมูลข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราวในสังกัดด้วยระบบบริหารทรัพยากรบุคคล HRMS พร้อมจัดทำแผนป้องกันการทุจริตในโรงเรียน มีการรายงานผลปฏิบัติงาน และสนับสนุนการอบรมตามความสนใจ ทั้งยังส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียนส่งผลงานเข้าประกวดตามความถนัดของตน มีการจัดทำเอกสารพัสดุที่สอดคล้องกับการเงิน และเป็นปัจจุบัน มีการใช้ Google Workspace เข้ามาช่วยงานในระบบให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในด้านการขออนุมัติใช้เงิน ในด้านการจัดอาหารกลางวัน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากกลุ่มแม่บ้านในชุมชน ทำให้โรงเรียนสามารถซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องหักงบประมาณในส่วนของแม่ครัว โรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรืองได้ทำการออกเยี่ยมบ้านเพื่อคัดกรองนักเรียนตามสภาพปัญหาต่างๆ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งมีเด็กนักเรียนที่ได้รับทุนทั้งหมด 46 คน ส่วนปัญหาเด็กที่ออกกลางคันนั้นปรากฏว่าไม่มี ในช่วงการระบาดของโรคโควิด-19 นั้น โรงเรียนได้ปรับปรุงการเยี่ยมบ้านโดยใช้ระบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Workspace และยังเป็นประเด็นท้าทายของผู้อำนวยการในการจัดทำ PA ในการจัดทำระบบ BOBEC ทางโรงเรียนได้จัดทำและปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ และสิ่งก่อสร้างบางรายการยังไม่ได้ลงทะเบียนกับกรมธนารักษ์ ซึ่งจะติดต่อให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุดเพื่อผลประโยชน์ในการของงบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมอาคารที่ชำรุดในบางส่วน นี่เป็นเพียงบางส่วนของการบริหารงาน4ฝ่ายของโรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรือง ซึ่งโรงเรียนมีแนวคิดที่จะพัฒนางานให้ทันสมัยตามเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบัน เพื่อสนองนโยบายไทยแลนด์ 4.0 และการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21